จนถึงตอนนี้ถือว่าเดินทางผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะกับโครงการการก่อสร้างสนามบินอันดามันที่ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดพังงาเพื่อไปดูสถานที่ก่อสร้างพร้อมกับให้โจทย์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะกับการวางกรอบการเวนคืนที่ดินก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 18 เดือนทีมข่าว ThaiPBS ลงพื้นที่ไปสำรวจอีกครั้งนะคะพบว่ายังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมค่ะและยังมีความกังวลจากชาวบ้านโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เกิดขึ้นเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านโคกกลอยนะคะว่าพื้นที่สงวนเลี้ยงสัตว์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะใช้สร้างสนามบินนั้นจะไปทับซ้อนกับที่ดินของชาวบ้านหรือไม่คุณภัสราจิตคำติดตามเรื่องนี้ค่ะ
นี่คือบ้านของชาวสวนสับปะรดที่ตัดสินใจย้ายครอบครัวมาจากจังหวัดตรัง ปักหลักอาศัยในพื้นที่หมู่ 12 ตำบลโคกกลอย จังหวัดพังงามานานหลายสิบปี มีทะเบียนบ้านและหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือนส3กเป็นหลักฐาน จนกระทั่งต้องการใช้สิทธิ์ขอออกโฉนดที่ดิน แต่กลับไม่สามารถดำเนินการได้ ไม่ต่างจากบ้านและร้านค้าที่อยู่ใกล้เคียง รวมทั้งที่ดินอีกหลายแปลงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 11 และหมู่ 12 ตำบลโคกกลอย ที่พบปัญหาเดียวกันอย่างน้อย 24 คน พวกเขาต่างได้รับคำตอบจากเจ้าพนักงานที่ดินระบุว่า ที่ดินที่นำหลักฐานมาขอขยายเอกสารสิทธิ์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ควนเขาน้อย จึงไม่สามารถดำเนินการให้ได้
คือมีเอกสารมีเรียบร้อยก็ไปขอออกนท3กอะไรนะเขาก็ว่าไม่ได้เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ นะก็ลักษณะเหมือนกันเลยนะ คำพูดของที่ดินพูดเหมือนกันเลย กับทุกคนที่ไปติดต่อขอเพิ่มเอกสารสิทธิ์ขอขยายเอกสารสิทธิ์อะไรเหล่านี้
พื้นที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ควนเขาน้อย มีสำเนาทะเบียนที่ดินสาธารณประโยชน์ปี 2523 ซึ่งระบุว่ามีพื้นที่กว่า 8,000 ไร่ ไม่มีระวางหรือภาพถ่าย ระบุเพียงอาณาเขตทิศทางคร่าวๆเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อปี 2564 ทางอบต.โคกกลอย ได้มีการอนุมัติงบประมาณขอรังวัดขอบเขตที่ดินตามทิศทางที่ระบุไว้ โดยมีเจ้าหน้าที่และผู้นำชุมชนนำชี้ และพบว่ามีเนื้อที่เหลือเพียง 2,200 ไร่ แต่ก็ยังไม่มีการลงนามรับรอง ความไม่ชัดเจนเรื่องขอบเขตที่ดินทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ควนเขาน้อยทำให้ชาวบ้านไม่กล้าพัฒนาที่ดิน ไม่กล้าลงทุนเพิ่ม รวมทั้งมีผลต่อการซื้อขายเปลี่ยนมือ
โดยพระราชบัญญัติ
พวกเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนถูกแช่แข็งไว้
ท้องถิ่นอบตจะต้องมาดูแลทุก
ก็ไม่มีใครกล้าซื้อ เพราะเราโดนครอบมาตอนนี้ผมพูดตรงว่า3ครอบ สำหรับพื้นที่ตรงนี้1ครอบทุ่งเลี้ยงสัตว์2ครอบพื้นที่สีเขียว3มาครอบไอ้หนามบินอีก ไอ้หนามบินนี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดไม่เกิดก็ดันมาครอบไปแล้ว ไม่มีใครกล้าซื้อกลายเป็นแผ่นดินที่ถูกสาป ก็จะซื้อเอาไม่รู้อยู่ในเขตหนามบินหรือไม่
ชาวบ้านจึงเรียกร้องให้ยกเลิกพื้นที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ควนเขาน้อย เพราะไม่มีหลักฐานชัดเจน โดยเฉพาะขอบเขต รวมทั้งก่อนหน้านี้เคยทำหนังสือขอเอกสารฉบับจริงจากเจ้าหน้าที่ แต่ก็ยังไม่เคยได้รับการตอบรับ จึงยังไม่มีความคืบหน้า และจากคำบอกเล่าที่ผ่านมา ที่ดินบริเวณนี้ก็ไม่เคยมีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าใช้เป็นทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์มาก่อน
ถ้าอยู่นู่นพังงาได้เลยในจงยนได้ ไม่เคยมีใครเลี้ยงสัตว์ครับสมัยก่อนตั้งแต่ผมเล็กๆสร้างแต่สวนยางแต่ซึ่งเป็นยาง ธรรมชาตินะเป็นยางโบราณเนี่ยยางดั้งเดิม แล้วพอหลังจากนั้นกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเนี่ยตั้งขึ้นมาตามพรบกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเมื่อปี 2503 ตั้งเมื่อ 2503 แล้วกองทุนก็ระบุว่าคนที่จะมายื่นขอทุนสงเคราะห์ได้เนี่ยต้องเป็นเจ้าของสวนยางซึ่งมีอายุ ไม่น้อยกว่า 25 ปี ชัดเจน พอปี 2503 เขามายื่นขอทุนสงเคราะห์ได้แล้วโดยสำนักงานกองทุนจังหวัดภูเก็ต รับผิดชอบตรงนี้
ทั้งนี้เมื่อโครงการสนามบินอันดามันถูกหยิบยกเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยระบุว่าจะใช้พื้นที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ควนเขาน้อยเป็นพื้นที่ก่อสร้าง ชาวบ้านจึงพยายามทวงถามและติดตามขอให้แก้ปัญหานี้เพื่อความชัดเจนและเป็นธรรม
สำรวจนี่คือมันสุ่มมาจากกรม
พร้อมชี้แจงว่าไม่ขัดข้องหรือคัดค้านโครงการก่อสร้างสนามบินอันดามัน
ก็ ไป
แต่ขอให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและเป็นธรรมกับชาวบ้าน
เดิน
ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน
ของพี่ก็